ค่ะวันนี้ไปติดตามหนึ่งในสมาชิกของอบตนะคะที่เกิดขึ้นที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
อบต.ปากช่อง
อ่าอ้าวขออภัย
นะครับที่ลมสักถูกแล้วฮะถูกแล้วฮะ
อ่าถูกแล้วถูกแล้วนะคะก็ปรากฏว่าเนี่ยนะคะพอไปซื้อเอ๊ะทำไมเงินออกไปตั้งสิบเอ็ดล้านบาทในการซื้อพื้นที่แค่สองไร่เศษพอไปดูพื้นที่โดยรอบตรงนั้นเขาขายแค่ไร่ละ
ครับ อืม
สามแสนบาทเองตรงนี้ก็เลยต้องร้องไป
สองไร่เศษ สามแสนบาทต่อไร่หรือว่าเอากว่าๆนะฮะผมว่าสองไร่เศษนี้ก็ไม่น่าจะเกินสัก
เออ
แปดเก้าแสนบาท
อ่ายังไงก็ไม่เกินล้านแต่ทำไมออกไปตั้งสิบเอ็ดล้านก็เลยมีการร้องไปที่นายกอบตที่หล่มสักนั่นเองนะคะเรื่องนี้ไปติดตามเลยค่ะคุณกิติสิงหปัตย์มีรายละเอียดมาให้เราค่ะ
ครับ อืม
Hot News วันนี้เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากสมาชิกอบต.ปากช่องที่อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์รายหนึ่งนะครับ ได้มาร้องเรียนว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.ปากช่องนั้นดำเนินการจัดซื้อที่ดินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ทำการอบต.สองไร่เศษราคาสูงถึงสิบเอ็ดล้านบาท ซึ่งคาดว่าราคาน่าจะแพงเกินจริงครับเพราะว่าราคาประเมินที่ดินโดยรอบที่เราตรวจสอบนั้นราคา สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองที่สำคัญยังมีพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่สามารถใช้ได้อีกจำนวนหลายร้อยไร่นะครับ เรื่องนี้นายขวัญชัยจงธรรมนะครับสมาชิกอบต.รายนี้ได้นำเอกสารการประชุมของอบต.นะครับ เรื่องการจัดซื้อโดยใช้งบประมาณเงินสะสมซึ่งตามระเบียบการจัดซื้อค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต้องจัดเป็นข้อบัญญัติรายจ่ายประจำปีซึ่งจะใช้เงินรายจ่ายสะสมไม่ได้ โดยงบเงินขาดสะสมจะสามารถนำมาใช้ได้เรื่องเร่งด่วนที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนเช่นน้ำท่วมภัยแล้งแบบนี้เป็นต้นครับ จากกรณีที่อบต.ปากช่องถูกร้องเรียนว่ามีมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในการนำเงินไปซื้อที่ดินราคาแพงนะครับทำให้มีการร้องเรียนในหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งร้องเรียนมาที่ Hot News ด้วยนะครับซึ่งเราตรวจสอบข้อเท็จจริงล่าสุด คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ลงมาตรวจสอบเรื่องนี้มอบหมายให้ปปช.จังหวัดทำหน้าที่รวบรวมเอกสารก่อนชี้มูลเรื่องนี้ติดตามกับคุณวรพันธุ์สุขแก้วครับ
สมาชิกอบต.ปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์รายนี้นำหลักฐานการจัดซื้อที่ดินของอบต.ปากช่องให้เราตรวจสอบหลังมีการซื้อที่ดินอยู่ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดสองไร่สามงานเจ็ดสิบแปดตารางวาในราคาสิบเอ็ดล้านบาทเมื่อปลายปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นที่ทำการแห่งใหม่ทั้งที่ราคาประเมินที่ดินรอบข้างอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นทั้งยังเหลือพื้นที่สาธารณประโยชน์อีกสองแปลงรวมแล้วกว่า แปดร้อย ไร่ให้ใช้ประโยชน์ซึ่งทางผู้ร้องรายนี้ยังบอกว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอในการดำเนินเรื่องดังกล่าวและเร่งรีบจัดซื้อเกินกว่าเหตุพร้อมมีราคาที่สูงเกินจริง
แต่กับแต่นี่เอาเงินมาซื้อที่เนี่ยชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับแค่อ้างว่าจะต่อไปอนาคตเนี่ย จะเป็นเทศบาลตำบลจะเป็นเมื่อไหร่กฎหมายจะแก้ตอนไหนแล้วก็จะเอาทำพื้นที่แค่ สนามฟุตบอลสิบโบราณน่ะทำสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลของเราก็มีอยู่แล้วเจ็ดคนแต่เขาจะทำสิบเอ็ดคนเล่นสิบเอ็ดคน เหตุเหตุผลไม่เพียงพอแล้วก็ราคามันสูงเกินจริง
ผู้ร้องเองก็ยังระบุอีกว่าก่อนการจัดซื้อทางนายอำเภอหล่มสักได้ทำหนังสือให้ทบทวนการจัดซื้อที่ดินดังกล่าวแต่ผลโหวตในสภาอบต.กำหนดให้จัดซื้อเหมือนเดิมซึ่งที่ผ่านมาทางผู้ร้องรายนี้เคยร้องเรียนไปยังหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ลงพื้นที่มาขอข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้นโดยทางผู้ร้องได้ยกตัวอย่างการก่อสร้างที่ทำการของเทศบาลแห่งหนึ่งที่มีการโหวตผ่านสภาและสามารถใช้เงินสะสมก่อสร้างได้แต่ยังถูกชี้มูลมีความผิด
เพราะว่าขนาดเทศบาลเขาไม่มีอาคารไปเช่าเอ่อไปอยู่ของเขาเขาจัดซื้อเขาขอเงินจัดซื้อที่ดินขออนุมัติจากสภาผ่านหมดนะครับเพราะอยู่ในแผนด้วยเขายังจัดซื้อไม่ได้เลยครับ
ครับ ใช่
ต้องใช้เงินคืนต้อง
ไม่ใช้เงินคืนครับอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
รับผิดชอบหมดครับ ครับ
ก็ถึงบอกแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยมันได้มีการพิจารณาผ่านสภาแล้วได้นำ มติ
ครับ
ที่ให้ความเห็นชอบโครงการต่างๆเนี่ยมาบรรจุในข้อบัญญัติประจำปีงบประมาณใดงบประมาณหนึ่งหรือไม่
ไม่
ถ้ามันเป็น เรื่องที่ไม่มีข้อบัญญัติดำเนินการไม่ได้มันต้องเข้าเสนอนั่นอย่างเดียวตรงกับไอ้ที่ท่านว่านี่แหละ
ครับ
ผิดระเบียบ
ซึ่งทางปปช.หลังตรวจสอบที่ดินประเด็นปัญหาก็ระบุว่าต้องนำหลักฐานของฝั่งผู้ร้องและฝั่งอบต.มาเปรียบเทียบซึ่งหากข้อเท็จจริงยังไม่ชัดเจนมากพอต้องนำเอกสารการซื้อขายที่ดินรอบข้างมาเป็นข้อพิจารณาเปรียบเทียบ
ในระยะเวลาที่มีการจัดซื้อของอบต.ปากช่องนี้ ที่ดินในบริเวณดังกล่าวหรือใกล้เคียงเนี่ยมีการจัดซื้อจัดขายในราคาแปลงละเท่าไหร่นะครับมีความคลาดเคลื่อนหรือใกล้เคียงอย่างไรก็คงจะต้องนำพยานหลักฐานต่างๆเหล่านั้นมาประกอบการพิจารณาส่วนหนึ่งนอกเหนือจากนั้นทางปปช.เองก็คงจะต้องมีการ สอบปากคำนะฮะพยานบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ทางฝั่งของอบต.ปากช่องก็ให้ข้อมูลว่าการจัดซื้อพื้นที่ดังกล่าวทำไปเพื่อการขยายพื้นที่อบต.ในอนาคตซึ่งราคาซื้อขายที่ดินบริเวณนั้นก็ไม่แพงเกินจริงแต่อย่างใด
ก่อนจะซื้อนะครับเรามีการหา ราคาที่ดินข้างเคียงราคาประเมินจากที่ดินถูกต้องว่าใครซื้ออะไรเท่าไหร่อย่างไรตรงนี้มันกำลังบูมชุมชนก็กำลังเกิดขึ้นเยอะแยะนะถ้าเราไม่มีที่รองรับนะอนาคตด้วยปัจจุบันด้วยเนี่ยถ้าเราไม่คิดตรงนี้นะต่อไปนี่เราจะมีโอกาสที่ขยับขยายได้เลย
โดยขณะนี้ได้มีการสอบพยานรวมถึงนายหน้าซื้อที่ดินเพื่อเป็นข้อมูลราคาที่ดินที่เป็นหลักฐานในการพิสูจน์การจัดซื้อที่ในครั้งนี้ว่าถูกต้องหรือไม่ สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ วรพันธ์สุขแก้ว รายงาน
Hot News ได้ตรวจสอบไปที่สำนักงานที่ดินอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อดูข้อมูลนะครับราคาประเมินที่ดินที่นั่นตามที่มีการร้องเรียนข้อมูลที่ Hot News ตรวจสอบพบว่าราคาประเมินที่ดินโดยรอบนั้นอยู่ที่ราคา สามแสน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าทางสำนักงานที่ดินก็บอกนะครับว่าราคาประเมินที่ดินนั้นเป็นเพียงราคาที่กรมธนารักษ์ประเมินเพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการเก็บภาษีเข้ารัฐเท่านั้นครับ ไม่เกี่ยวข้องกับความยินยอมซื้อขายที่ดินระหว่างผู้ซื้อและเจ้าของที่ดินแต่อย่างใดนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าราคาประเมินที่ดินอาจจะ สามแสน บาทแต่ว่าเจ้าของที่ดินอาจจะขายราคาหนึ่งล้านบาทก็ได้ซึ่งนี่ไม่ใช่หน้าที่ในการตรวจสอบของสำนักงานที่ดินครับ
มันเป็นราคาประเมินที่กรมธนารักษ์เขาเขาออกรายละเอียดมาเราก็เอาตามนั้น
แล้วถ้าพื้นพื้นที่ข้างเคียงก็ ก็น่าประมาณ
ถ้าราคาประเมินนี่นะก็ตามนี้แหละแต่ราคาซื้อขายไม่รู้
อ่า อ่าฮะ คือมองว่าไม่ใช่ที่ดินที่ที่เป็นการโฉนดนี้อย่างเดียวโฉนดข้างเคียงก็ราคา rate rate อาจจะประมาณนี้ถ้ามองได้
ใช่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 ถ้าเอกชนซื้อด้วยกันนี่ บางทีก็อาจจะซื้อกันสักสามล้านแต่อาจจะแจ้งเราล้านห้า เราก็ไม่สามารถไปรู้ได้เหมือนพี่สองคนซื้อกันนี่ถือว่าซื้อที่แปลงนี้ราคาประเมิน สามแสนกว่าพี่ซื้อกันสองล้านพี่มาบอกเราล้านเดียว เราก็ไม่สามารถไปไปสืบมากกว่านั้นได้ เพราะคุณเตรียมกันมาแล้ว
ข้อมูลที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะตรวจสอบต่อไปก็คือต้องลงพื้นที่สอบถามราคาซื้อขายที่ดินจากเจ้าของที่ดินข้างเคียงนะครับเพื่อหาราคาที่ดินการซื้อขายที่แท้จริงและเพื่อเป็นหลักฐานประกอบในการชี้มูลว่าอบต.ปากช่องแห่งนี้มีความผิดหรือไม่ครับ
ขอบคุณครับคุณกิติครับก็ตามดูกันต่อนะครับอบต.ปากช่องที่
หล่มสัก
ลมสักนะครับเพชรบูรณ์นะฮะส่วนเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาตามดูสถานการณ์ในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนบ้านเราอย่างเมียนมานะครับผลการเลือกตั้งออกมาตอนนี้
จังหวัดเพชรบูรณ์ ค่ะ
เอ็น แอล ดี ครับขององซานซูจีกวาดที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าที่นั่งนะครับติดตามพร้อมกับข่าวอื่นในย่อโลกช่วงหน้าครับ